อันนี้เป็นเอกสารเริ่มงานวันแรก อ่านให้เข้าใจล่ะ
นี่มาเริ่มงานวันแรกบอสก็ให้ความสำคัญถึงขั้นบีฟงานด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ยไม่ธรรมดานะ
บอสนะทั้งสวยทั้งรวยแถมใจดีสปอร์ตแล้วก็เปย์หนักอีกด้วย
ผมว่าอย่าพูดแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับบอสจะดูไม่ดีนะครับ
แอบกินกันกรุบกรุบ แอบแซบอะเธอเข้าใจปะ เธอน่าเชื่อฉันสิว่าเธออะจะสบายเลยนะถ้าเป็นของฉันน่ะอย่าดื้อเลยนะ
ดื่มน้ำก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พรุ่งนี้ไปเริ่มงานวันแรก พร้อมไหมคะ
เอาจริงๆเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ผมอยากทำมากเลย แต่ก็แอบกังวลนิดหน่อยอะครับไม่รู้ว่าจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีแค่ไหน
คุณไม่ต้องกังวลไปหรอกค่ะ คุณเก่ง ฉันรู้ว่าคุณทำได้ แต่ว่าขอแค่เรื่องเดียว ถ้าไปเจอผู้หญิงสาวๆสวยๆที่ทำงานใหม่เนี่ย อย่าวอกแวกเป็นอันขาดนะคะ
โธ่นี่คุณเห็นผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงสวยๆเป็นของคู่กัน ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม นี่คุณ ผมสัญญาเลยนะว่าผมจะไม่วอกแวกเด็ดขาด
ทำไม่ได้อย่างที่ปากพูดเถอะค่ะ
ไปจ้ะ นี่โต๊ะทำงานใหม่ของเธอนะ
ครับ
ขอเอกสารทีจ้ะ แล้วก็ อันนี้เป็นเอกสารเริ่มงานวันแรก อ่านให้เข้าใจล่ะ
ครับ
ไปนั่งที่โต๊ะกันดีกว่า เพิ่งมาวันแรกเนี่ยคอมรุ่นนี้คงจะเปิดไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวพี่สอนนะ จับตรงนี้นะจ๊ะ เห็นไหมมาแล้ว นี่ อือฮึแล้วส่วนงานวันแรก พี่จะให้สรุปเอกสารตัวนี้ให้พี่อ่านให้เข้าใจแล้วก็ไปส่งให้บนห้องนะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้วถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือว่าขาดเหลือตรงไหนเนี่ย ไปเอากับพี่ที่ห้องได้ทุกเมื่อเลยนะ ตั้งใจทำงานนะ
โอ้โห นี่มาเริ่มงานวันแรกบอสก็ให้ความสำคัญถึงขั้นบีฟงานด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ยไม่ธรรมดานะ
นั่นนะสิ ก็อย่างว่าเด็กใหม่หน้าตาแบบเนี้ย บอสชอบ เออ โอกาสดีๆแบบเนี้ยนายรีบคว้าไว้นะ
ใช่ บอสนะทั้งสวยทั้งรวยแถมใจดีสปอร์ตแล้วก็เปย์หนักอีกด้วย
ใช่และที่แน่ๆนะฉันไม่เห็นบอสทำแบบนี้กับใครมานานแล้วด้วยออกตัวแรงขนาดเนี้ยโอกาสก้าวหน้าทั้งเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวรออยู่เห็นๆนะ
ผมว่าอย่าพูดแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับบอสจะดูไม่ดีนะครับแล้วอีกอย่างผมก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ด้วย แล้วผมก็มีแฟนแล้วนะครับที่สำคัญเนี่ย บอสเขาก็มีสามีแล้วเหมือนกัน
โอ้ยไม่เห็นจะเกี่ยวเลย นายมีแฟนหรือว่าบอสจะมีสามีอ่ะแต่ทั้งสองคนเขาก็ไม่ได้มาอยู่นี่ด้วยนะ
ใช่ นี่ นายก็แค่บริหารจัดการเวลาให้ดี ว่าเวลาไหนคุณจะอยู่กับใคร ก็เท่านั้นเองเออ
ใช่ โดยเฉพาะบอสนะ ยิ่งถ้าบอสเล่นด้วยนะ นายจะไม่คว้าโอกาสไว้หน่อยหรอ
อืม มานะ อืม
ลองดูสิ
ใช่ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
อืม
บอสปีหนักมากเลยโอกาสแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ
อืม อื ม
เข้ามาได้เลยจ้า
บอสเรียกผมมีธุระด่วนอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันเรียกเธอมาเองแหละ เชิญนั่งก่อนสิ พอดีว่าเอกสารที่เธอส่งฉันมา มันมีบางอย่างที่ต้องแก้กันนิดหน่อย ฉันก็เลยเรียกเธอมาเพื่อ แก้กัน2 ต่อ 2อ่ะ แต่ว่าอาจจะต้องแก้กันยาวหน่อยนะ พอดีว่าเอกสารตัวนี้มันสำคัญมาก ฉันต้องใช้ประชุมตอนบ่าย แต่ถ้าแก้กันเสร็จแล้วเนี่ย เธอออกไปพบลูกค้ากับฉันด้วยล่ะ เผื่อลูกค้าเขามีคอมเมนต์อะไร จะได้กลับมาแก้กันต่อไง จะอะไรกันนักกันหนา จะเล่นตัวไปถึงไหน
บอสครับ พอเถอะครับ
ก็ฉันอยากได้อ่ะ ฉันบอกตรงๆเลยนะ ว่าฉันชอบเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ฉันอยากได้เธอมาเป็นของฉันน่ะ เธอจะว่าไง
บอสอย่าทำแบบนี้เลยนะครับผมว่ามันไม่ดีเลยอะ
ไม่ดีเหรอ ไม่ดียังไงอ่ะ เธอก็หน้าตาดี ส่วนฉันก็ยังสาวยังสวย และรวยด้วยนะ เราก็เหมาะสมกันดีออก อีกอย่างฉันก็ไม่ใช่พวกสาวๆวัยรุ่นที่เธอต้องมาเปย์นะ ฉันสามารถเลี้ยงเธอได้อย่างสบายเลยแหละ เธออยากจะได้อะไรล่ะ อยากจะได้ของแบรนด์เนม รถ หรือว่าคอนโดเหรอจ๊ะ ฉันให้เธอได้ทุกอย่างเลยนะ แล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะ
แต่ว่าบอสครับผมมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมาทำงานนะครับผมไม่ได้ต้องการอะไรอย่างที่บอสว่าเลยนะครับ แล้วอีกอย่างอ่ะผมมีแฟนแล้วด้วยนะครับ แล้วผมก็รักแฟนของผมมากด้วยนะครับ ผมคงทำแบบที่บอสว่าไม่ได้หรอกครับ และที่สำคัญนะครับ บอสก็มีสามีแล้วไม่ใช่หรอครับ การที่บอสทำแบบนี้เนี่ยเหมือนบอสไม่ให้เกียรติสามีเลยนะครับ ถ้าสามีรู้ว่าบอสสวมเขาให้เนี่ยจะไม่เสียใจแย่หรอครับ
ฉันคิดถึงเขาตลอดแหละ แต่ว่าฉันก็คิดถึงเธอด้วย ฉันไม่ได้จะเลิกกับเขามาคบกับเธอสักหน่อย แล้วก็แค่เจอกันบ้างตามที่ต้องการ แอบกินกันกรุบกรุบ แอบแซบอะเธอเข้าใจปะ นี่อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะมาเป็นของฉันดีกว่านะ
พอเถอะครับบอส
เธอน่าเชื่อฉันสิว่าเธออาจจะสบายเลยนะถ้าเป็นของฉันน่ะ อย่าดื้อเลยนะ
หยุดเถอะครับบอส ผมทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆครับบอส บอสไปทำแบบนี้กับสามีของบอสเถอะครับ ผมจะไม่มีวันทำแบบนี้กับแฟนของผม เพราะผมรักแฟนของผมมาก ต่อให้บอสเสนอของอะไรก็แล้วแต่ ผมหักหลังเธอไม่ได้จริงๆครับ ถ้าบอสยังจะทำแบบนี้อีก ผมว่า ผมลาออกดีกว่าครับ
เอ้าที่รักคุณเองเหรอคะ
ใช่จ้ะผมเอง
ที่รัก
ใช่ นี่ขวัญภรรยาของผมเอง นี่เหรอเด็กใหม่ที่ว่าหล่อๆอ่ะ แล้วคุณรวบหัวรวบหางได้หรือเปล่า
ยังเลยค่ะ งานนี้คงจะยากอะเห็นพูดแต่ว่ามีแฟนแล้วรักแฟนมาก ห่วงเนื้อห่วงตัวสุดๆ
นี่มันอะไรกันครับ อย่าบอกนะ ว่าคุณก็รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอ่ะ นี่มันเมียคุณนะ คุณบ้าคุณเสียสติไปแล้วเหรอทำไมถึงปล่อยให้เมียคุณมาถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้ได้อ่ะ
ด่าจบหรือยัง
เออด่าจบแล้ว แล้วก็ไม่ทงไม่ทำแล้วงานที่นี่เนี่ย คุณ นี่มันอะไรกันครับ
คนนี้ปากจัดดี พี่ชอบ พี่ให้ผ่าน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะพี่สะใภ้แสดงเก่งมากเลยค่ะ
ฮะ พี่สะใภ้
ใช่ นี่เพียงพอน้องสาวของผมเอง ส่วนนี่ก็ภรรยาของผม ผมต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องทดสอบอะไรแบบนี้อ่ะ มันเป็นแผนของผมเอง ผมแค่อยากพิสูจน์ว่าแฟนหนุ่มที่เจ้าน้องสาวตัวดีของผมเล่าให้ฟังนักฟังหนาเนี่ย ว่าเป็นคนดีนิสัยดีแล้วก็รักน้องสาวผมมากเนี่ย จะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า แล้วบังเอิญเนี่ยนายก็มาสมัครงานที่นี่พอดี ฉันก็เลยวางแผนนี้ขึ้นมาไง
พี่ยินดีด้วยนะ เขารักหนูจริงๆแหละ หนูโชคดีมากเลยนะ เขาเอาแต่พูดถึงหนูว่าเขาว่ามีแฟนแล้วรักแฟนมากด้วย แต่พี่ขอเตือนอย่างหนึ่งเลยนะ เขามือหนักมาก ห้ามนอกใจเป็นอันขาดผลักพี่ทีนะ กระดูกกระเดี่ยวพี่บิดเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย
ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่ทำแบบนี้ พี่ชายฉันอะไม่ยอมให้บอก แต่ว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าทำให้ฉันรู้ว่าคุณรักฉันมากแค่ไหน แล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามา คุณก็จะไม่หวั่นไหว อันนี้ ดอกไม้แทนคำขอโทษ แล้วก็ Happy Anniversary ครบรอบ1 ปีนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ที่ผลักแรงไปหน่อยอะ
จ้า
ว่าแต่แฟนพี่เนี่ยเล่นบทเจ้าชู้เนียนมากเลยนะครับ ถ้าไม่เฉลยเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นการแสดง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าแฟนพี่เจ้าชู้เนี่ย พี่ทิ้งแน่นอน
อืม คุณกล้าทิ้งฉันจริงเหรอคะ
เอ้าจริงสิ ถ้าคุณลองเจ้าชู้นอกใจผมนะ ผมจะอุ้มคุณไปทิ้งลงหลุมเลยแหละ
คุณนี่ก็
จริง